ก็ฟังวิทยุเขาบอกว่าอยู่มาเล็กๆมันจะเป็นเขียวก่อยสูงก่อยสูงแล้วก่อยดำมาด้วยความเร็วอย่างแรงอะไรเลยก็ว่าเรือจมสามลำผูกตั้งไว้เลยไปรับปักพลทีนี้หลังจากนั้นได้ยินเสียง
อืม
ดึงก็ขาดเปรี้ยเลยเขาตกเลยลุกขึ้นมาก็เอาขึ้นมาประมาณ77โล
ครั้งนี้มั้งเดี๋ยวว่าต้นผ่าเค้กไปตอกเร็วได้มากสุด
กำลังลูกแก้วประมาณ350โลประมาณ เปล่าก็เคยได้
ตัวนั้นกี่กิโลได้
ตัวแหลมกับตะลุเตาตัวนั้นรู้สึกว่า29โลได้
โอ้29 โลนี่นะ
แกงกะหรี่หรือว่าแกงตัวแม่บางที่เค้กความที่โชว์แกงนี้เป็นแกงพื้นเมืองของมาลี
ใช่
มาลีชอบจริงๆ
บังเทศ Fisherman podcast เรื่องเล่าจากชาวประมง น้ำพริกไข่ปูม้า น้ำพริกเนื้อปูม้า ผลิตสะอาดได้มาตรฐาน ขนาดพกพา แพ็ค5ซอง ฉีก ตัก ทาน อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fisherman Podcast อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์นะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพท่านหนึ่งมีประสบการณ์โชกโชนเกี่ยวกับทะเลนะครับ แล้วก็เป็นอดีตเจ้าของเรือเพลินทะเลนะครับ เดี๋ยวมาพบกับแกเลยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อ อิดริสเพียรสกุลผมอายุ56ปี
เติ้นจำความได้ไหมว่าการเล่นที่เติ้นทำมันเติ้นทำตั้งแต่อายุเท่าไหร่เลย
เริ่มทำเอาจริงๆก็30ปี
อ๋อเติ้นเรือมาตอน30 ปีเนาะตอนนั้นทำเรืออะไรอยู่ตอนนั้น
ครับ ทำเป็นเรือเล็กๆไม่เป็นเรือหัวโถงมั่งเรือยนต์มั่งเป็น
อืม
ไล่ลำเป็นเรือเล็กๆมั่ง
อืม ถ้าว่าจะเป็นเรือหัวโถงนี่เติ้นทำ ไปจับปลาอะไรตอนนั้นเติ้นจำได้ไหม
เรือหัวโถงก็ไปจับปลาอินทรี
อ๋อหลังอินซีแล้วตอนนั้น
ครับปลาอินทรี
อืม
ครับสมัยนั้นก็เรียกโลมึกหรือว่าเอาเกียงเจ้าพายุแล้วก็ไป
อ๋อ ยุคต้นยังทันลงมือกับเก้งอยู่เลยเนาะ
ตัน เลยแล้วก็ไปตกปลายินห้าปลาต่างๆนี่บางครั้งก็ไปจับปลาอินทรีไม่ต้องโลมึก
อืม ปลาอินซีตอนนั้นกับเรือหางนั้นต้นจับได้หมักสุดวันหมักนี่เลย
วันหนึ่งถ้ากับเรือห้างนั้นบางทีก็10ตัว20ตัวมี
โอ้หมักนะ
ครับมี
ไปไกลสุดที่ไหนครับ
ไปสุดก็นู่นก็อดังก็ลิเป้นู่น
โอ้ไกลนะปลาเรือหางมาเนาะ
ครับไปเรือห้างเครื่องเป็ดฮอนด้าเป็ด
ฮอนด้าเป็ดน่ะ
ครับเรือ
วิ่งนั่นไม่จับไปรับไปอาดังหาดีเป็น
มันวิ่งไม่นานเพราะมันจะวิ่งประมาณ5ชั่วโมง4ชั่วโมง5ชั่วโมงประมาณนั้นเพราะเรือมันจะเร็วเสร็จแล้วก็ไป
อืม
เที่ยวกำลังรู้หรือว่าเขาเรียกสามหยดเที่ยวนั้นได้มาเที่ยวเป็นเที่ยว4-5 วันได้มา60ตัวมีครับ
ตอนนั้นเดินไปกี่คนบนเรือ
ไปสองคน
สองคนเนาะ
ตกมังหลากมัง
ตอนนั้นอินซีโลกี่บาทได้
ตอนนั้นสี่ลูกประมาณ90โลตรงนั้นแหละ
ก็เตอมีราคาแล้วเนาะ
ครับ
หลังจากเรือหางนี่เต้นมาทำเรือยนต์ตอนนั้นเต้นทำอะไรต่อล่ะพอเรือยนต์
เรือยนต์หลังจากเรือหางนั้นมาซื้อเรือยนต์เป็นเรือยนต์เนี่ยเรือยนต์เล็กๆนี่ครับมาทำเป็นเรือได้มึกปันมึกพร้อมกับหลากอินทรีในตัวบางทีถ้ามีปลาอินทรีก็หลากปลาอินทรี
อืม อืม
ถ้าไม่มีก็ปันมึก
อืม มุกนี้ตอนนั้นคือปั้นเอา ครั้งห้องมึกเรือเอามาขายสดแบบนี้เลย
ปันมึกนี่มันมีอยู่สองกรณีกรณีหนึ่งปันใส่ห้องตั้งไว้
อืม
ไข่กับ เรือตัวเบ็ด
อ๋อคือปันมึกเป็นขายเรือสเปซด้วยกัน
ใส่ เสร็จแล้วก็ส่วนเรือก็ไข่ใส่หนอกมี
อืม
บางคืนก็เป็นรอยลูกถ้าไม่นั้นหมากถ้าไม่นั้นหมากเลยรอยลูกนั้น
มากนะ ออกไปไกลไหมเราจะแค่นี้
ไปเที่ยวก็อุเตา
อ๋อ ตอนไหนแหละต้นมันได้มาจับเรือทำเรือเพื่อนทะเลนี่
ประมาณอายุ35มาช่วงนั้น
อืมไม่นุ่มอยู่เลยเนาะ
35ว่าเรือพื้นทะเลนี้เริ่มแรกก็ทำเรือของเต่าเกเรือปั่นหมึกกันก็หยุดจากเรือลำนั้นก็มาทำเรือพื้นทะเล
อืม
ตอนนี้เพื่อนก็ช่วยมาเป็นสายกองไห้ประมาณ5 ปี
โอ้5 ปีนี่มากนะ
ครับหลังจากนั้นก็ซื้อเองซื้อเรือลำนั้น
อืมตัวเอง
ซื้อมาเป็นของตัวเอง
ครับ
ก็อยู่มาอีกประมาณ5 ปี
อืม
ใช้เรือลำพื้นทะเล
เรือเพื่อนทะเลมีขังนี่มั้งเดี๋ยวว่าต้นพาเค้กไปตอกเร็วได้มากสุด
นกสุดก็กำลังลูกแก้วประมาณ350 โลประมาณ
อ๋อหมากนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ลองแก้วนี่เตี๋ยวได้กันนี่เป็นปลาอะไรมั้งครับ
ลูกแก้วนี่จะเป็นปลาอังโจปลาม งตาแดงส่วนมาก
อืม อืม
แล้วก็อินทรีปลาซาก
อืมแล้วผมได้ยินว่าต้นนั้น เซียนเรื่องปลาเก๋าปลาหมอเลยบัดนี้ต้นมีแบบขังในมั้งแต่ว่าต้นว่าได้ตัวใหญ่ๆมั้งไหม
ตอนงานฟิชชิ่งผมจำไม่ได้ประมาณครั้งที่16หรือ17ตรงนั้นแหละประมาณนั้นตอนนั้นปลาโมตาลีเขาเอาเป็นปลาเกมด้วยเป็นมาแข่งขันได้ผมได้ข่าวว่าเขาได้ที่8
อืม อืม
ไมล์ มันเราเรียกว่ากระดังเผา
อืม อืม
เราโบเราเรียกว่ากระดังเผาน้ำไม่ลึกประมาณ50 เมตร 50-60 เมตร
โอ้50 เมตรไหม
50-60 เมตรเรือก็ได้ข่าวว่าเรือนึงมันได้ปลานั้นมาตัวนึง
อืมอืม
ตัวใหญ่โดยกับผมก็เตรียมการเตรียมเบ็ดอย่างดี
อืม
เพื่อต้องการที่ไป หาปลาอย่างนี้โดยเฉพาะ
ต้นชายเนี่ยอะไร ดอกปลาหมอ
ใช่ปูมา
อ๋อปูหมานี่นะ
ปูมา
ปูหมาตายว่าเป็น
เป็น
ขนาดไหนได้เงี้ยไหม
คือไปมาช่วง3 โลใส่ใหญ่เลยโล
โอ้ใส่จัมโบ้เลยนะ
305โล300 305ตรงนั้น
<laughs> ต้นพอไปกี่ตัวตอนนั้นคือใส่ห้องมึกไปเออ
พอไป2-3 โลทุกประจำทุกครั้งที่ออกส่วนมาก
อ่าอ่าอ่า โอ้
จะพกปูเพื่อที่จะไปหาปลาใหญ่เก๋าดอกแดงนั่น
อืม อืม
เด็กก็ปลาโมตาลีปลากินตั้งไปได้ปูมาชอบ
อืม มันชอบเนาะ
ครับ
พอถึงต้นไปถึงไม้นั้นต้นกาไม่ว่าต้องเอาให้ได้วันนี้ไอ้ปลาเก๋าอัน
ก็นึกว่าปนั้นเลยว่าจะต้องเอาไว้ได้นะก็สืบเขาเราเรื่องมาก็ว่ามันอยู่บนปรือ
อืม
มันกินอยู่ฐานไหนน้ำมาแบบไหนไอ้แค่ก็ตกปลาไปเรื่อยของแขก
อืม
เราจิกไปมังตกปลาไปมังกลางวันเราก็หลาปลานี่ไปปลาง
อืม
ปลาโมเลนี่ผูกดังไว้เลยไปรับปักพล ดีๆเลยหลังจากนั้นได้ยินเสียงจากคนแรกขาดเลย
ขาดเลยเนาะ
เอาไม่ทันเอาไม่ทันว่าเรา
อันนั้นคือชักกันต้นชายรอกหรือว่าเป็นแบตมืออยู่
เป็นเบ็ดมือพอเราไม่มีอะไรยางไม่มีอะไรเพื่อที่จะให้มันยืดหยุ่น
อ่ามัน
เราโพกกับเรือเลย
ขาดเลยเนาะ
มันดึงก็ขาดเปรี้ยเลยเราตกใจลุกขึ้นมาก็
โอ้ยตัวยิงนัดเลย
ไปเกี่ยวตัวไหมมาทำเบ็ดไหมเลยก็เกี่ยวเหยื่อไหมมาไปเอาปูไหมมาแป๊บเดียวเลยก็ชักเลยได้มา
เออ กี่กิโลแล้วตัวนั้น
ดึงก็สองคนสามคนสองคนตอนนั้น
โอ้โหอัดขึ้นมาเลยนะ
ถึง หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมาประมาณ77โลเท่ากับน้ำหนักผมตอนนี้
77 โล
77โลพอดีเสร็จแล้วก็ต่อไปคือเกี่ยวตัวไหมล่ะเกี่ยวเหยื่อไหมล่ะใช้ระเบ็ดส่งตาถึงก็พวกลงไปอยู่ไม่นานก็ดึงล่ะกินล่ะหลังจากนั้นตกใจกันที่นั่นมาดึงกัน5
อืม
คน คุยจะเล่กัน5 คน
เออ
คุยจะเล่ขึ้นมา5 คนตามหลังกันไปเหมือนกับจักรเยื้อหลังจากนั้นก็ลืมที่จริงกันถ้าว่าพอมันขึ้นมาจากหินแล้วนั้นก็ให้หยุดเล่นสักคนสองคนพอได้มันหยุดยุ่นมั้ง
อ่า อ่า
ผู้สุดท้ายเบ็ดมันลาดังซอกตาเบ็ดซอกตาลา
โอ้ลาเลยเนาะ
ขึ้นมา ขึ้นพ้นถึงน้ำเลยหลังจากนั้นก็มันขายเหยื่อ
อืม
ปลาอังโจนประมาณ4 โล 5 โลได้ที่ว่าขายออกมาให้ขึ้นมาบนเลยเห็น
อืม
แสดงว่ามันขึ้นแก่ถึงเลยมันขึ้นมาเอื้นถึงน้ำเลย
อืม
ก็ปลานั้นปลักษณะของมันเหนื่อยนะมันจะขายเหยื่อที่มันกินก้อนๆนี่ออกมาหมด
อืมอืมอืม อืม
เลยก็ปลานั้นตัวนั้นแต่ว่าโอ้ย4 โลน่าได้แล้วก็อังโจตัวนั้น
กี่กินนังโจ้ตัวเซโลครับไปในพุงปลาตัวที่กินมันก็ต้องหนีตามแล้วเนาะ
เอ อใช่ครับประมาณตัวนั้นประมาณ100 กว่าโลเลยแต่ว่าได้แต่ว่าเราไม่อยู่5
อืม
คนเบ็ดมันแหลกเกิน
อืม
ไม่ได้เตรียมเบ็ดไงไปมองว่าเอา
อืม
เบ็ดก็ประมาณ
เล็บมันลามันงอมันก็รุดเลยเนาะแต่ตัวนั้นก็นี่สุดก็70
ครับ
โลนะ
ครับ
แล้วอย่างนั้นก็เดินได้ไม่เหลือแล้วนะป้านั้น
หลังจากนั้นจะเป็นปลาเนื้อเก่าดอกดำจะได้ตกเถียวเรื่อยๆตัวประมาณ27
อืม อืมได้เหลือนะ
โลมั่ง29 โลมั่งไปถาหินแดงถานู้ถาตังนู้ก็ได้
อืม อืม
มันมีที่ไม้ที่หินแดงนั่นเดี๋ยวก็ที่หินบาลีนู้ก็เกือบเกาหานู้ทางไปภูเก็ตก็เคยไปเคยได้แต่นั้น
อืม
ได้ที่2-3 ตัว4 ตัว
แล้วนี่ล่ะเต้นเคยได้มั้งไหมปลาหม่องมะพร้าว
มะพร้าวก็เคยได้ส่วนมาได้ที่ลูกแก้วก็เคยได้มาตัวหนึ่ง20
อืม
กว่าโลแหลมพลานก็มี
ตัวนั้นกี่กิโลได้
ก็แหลมกระตะรุเตาตัวนั้นรู้สึกว่า29 โลแต่จะไม่
โอ้29 โลนี่นะ
ก็ ครับ
ถ้าโตะนี่ได้เลยเนี่ยตอนนั้น29 โลนั้นใช้เบ็ดไร้คันหรือว่าใช้เบ็ดมือ
ไอ้เบ็ดคันของแก
โอ้นี่นะ29 โลไอ้ส่วนหมากหม่องนี่มันจะกินเงี้ยอะไรครับมันกินปูได้ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้ล่าสุดนั่นที่ได้
ม่องนี่มันจะกินหมึกใหญ่ๆ
อืม
หมึกใหญ่ๆมันชอบ
คือเคี้ยวลงไปมันกินนะมันชอบนะ
แก้วมันชอบถ้าเป็นยิงหมึกถ้าเจ้าลูกแก้วนั้นถ้าเป็นหมึกหอมเป็นนี่ยิงร้อยเลยปลาน้ำตื้นกับปลาน้ำลึกนี่จะไม่เหมือนกันปลาน้ำลึกจะป่าไม่นานแต่ปลาน้ำตื้นนี่เป็นนู่นเป็นครึ่งชั่วโมงดูบางทีตัวจะได้ มันป่ามันแรง
อ๋อ
ที่แหลมนั่นคือตกด้วยก็เรียกว่าลอยลำคือ
อืม
ไม่ต่อสมอเพราะน้ำจะเฉียว
อืม อืม
มันมักจะเป็นน้ำขำร่องขำจะเลยน้ำเฉียวแรงถึงเราก็ขึ้นลงขึ้นลงลอยลำอยู่ถึงก็พอมันกินกับไปตามน้ำไปตามมันนะ
อืมส่วนมากลูกค้าเติ้ลนี่มาจากที่ไหนมั้ง
จะเป็นมาเลเป็นต้นมา
เติ้ลเคยมีประสบการณ์ไปแข่งถ่าฟังลังกาวีไหม
ไม่เคยไปรู้สึกจะ3-4 ครั้งตอนที่เขาจัดพาไปเขาเอาเรือเราไป20 กว่าลำไปแข่งไปจัดแข่งตานู
ครับ
ก็แขกไปลงที่นูก็เคยได้กัปตันดีเด่นรางวัลที่2ครั้งหนึ่งที่3ครั้งหนึ่ง
อืม อันนั้นคือที่ลังกาวีมาเลเซียแต่พอรับมาที่งานบาราฟิชชิ่งคัพนี้เติ้ลได้เคยได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ครับ รางวัลที่หนึ่งนั้นกัปตันดีเด่นที่หนึ่งนั้นรางวัลใหญ่นั้นได้ 3 ครั้ง
ครับ สามครั้งเนาะ
ครั้งที่เป็นปลาใหญ่นั้นด้วยเลยเพราะว่าเอาปลาเล็กๆมารวมก็น้ำหนักมันเกือบ100 โลเลยทั้งหมดนะ
อืม
เพราะว่ามัน6 ชนิดล่ะ4 ชนิดนะสามารถที่รวมได้6 ชนิดช่วงนั้นก็อันนั้นได้ที่หนึ่งบอกก็เอามาเป็นปลาเกมด้วยถึงกับพอช่วงหลังนี้เขาจะใช้เป็นรางวัลพิเศษครั้งหนึ่งไปได้ปลาเก๋า ดอกดำมาเลยลูกหมูที่ก็เรียกว่าลูกหมูแต่เที่ยว เกาะราวีแต่เที่ยวเกาะตรงเที่ยวนั้น9 ตัว
อืม <laughs> กาวโอ้เลยเนาะ
มาร่วมจับปลาอื่นเลยมาได้รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่กันตัวใหญ่ตัว10 กว่าโล20 กว่าโลครั้งนั้นได้มา
แสดงว่าเส้นใช้ได้แล้วมีครั้งนี้มั้งเลยว่าเต้นพอบอยู่นักจำไม่ลืมเลยเรานั้น
ทำไมนั้นเป็นเรือวัวถูกเลยเครื่องฮอนด้า 17เลยก็ตกปลานั้นไปตกตีนี่กำลังใบ
อ่าอ่า
ระวังมูลุ่นไม่ไปด้วยก็รูเตาอยู่ตรงกลางตกอยู่3 ลำผมลำเลยก็อีกเพื่อนอีก2 ลำเป็นเรือยนต์ลำหนึ่งตอนนั้นผมได้อินทรี5 ตัวนะตัวประมาณ 7-8 โล10 โลมีตรงนั้นปลาใหญ่ๆมาก
อืม
ก็ฟังวิทยุเขาบอกว่าอยู่มาเล็กๆมันจะเป็นเคี้ยวทิวเป็นทิวเคี้ยวมันตอนขาวขึ้นก่อยสูงก่อยสูงแล้วก่อยดำก่อยดำก่อยดำก่อยมืดมาด้วยความเร็วอย่างแรงตอนพอถึงเร็วตัวเล่นบางที่ก็คลืนเข้าในเรือแล้วก็วิดบ้างไอ้ลูกไอ้คนอีกคนหนึ่งท้าเวียดนาม
อืมอืม อืม
ถึงเครื่องฮอนด้านี่มันบางทีพอมันตกเป็นฝนด้วยตั้งฝนตั้งลมมันจะดับมันก็เดี๋ยวไม่รู้อากาศมันอยู่แบบไหนเครื่องเมื่อนั้น
อืม อืมอืม
มันจะกี่ดับเสร็จแล้วก็เล่นมาพอถึงดีก็ข้าวไปลบก็ถึงพอลบมาถึงบ้านเลยคุณเต็มอยู่ที่มาคุณดุนรายฮอดเต็มหมด ตกใจเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่นั้นวิทยุก็ปิดหมดเลยตอนนั้นอะไรเลยเขาว่าเรือจม3
อืม อืม
ลำถึงอยู่ข้างเราจมลำนึง ที่ 3 ลำที่เราอยู่นั้นลำนึงจม
อืม จม
เลยก็ลำหนึ่งบูอ้วนปลาทูจม2 ลำอ้วนปลาทูเราเรือจริงจังช่วยรู้สึกว่านั้นแหละที่เร่งที่อยู่ที่เร่งว่าเผื่อนที่ชู้เร่งว่าเผื่อน
อืม นัดแล้วเนาะมา คือมันมาโร่ด้วยแบบตั้งต้นไม่ทันใช่ไหม
ดังตัวไม่ทัน
นานไหมทำเรือนี่เพื่อนทะเลจะมาถึงกี่ปีได้เลย20 ปีได้ไหม
ได้เลยเกือบได้เลย
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็ทำเรือประมาณ7 ปีก็ ซื้ออีกลำหนึ่งแล้ว
อืม
ซื้อเรือลำใหญ่อยู่พื้นทะเลสอง
เพื่อนแต่สองเนาะตอนนั้นใครขับให้ครับ
วันนั้นให้เพื่อนๆนี่แหละว่าตายแต่ว่าเลยก็
อืม อืมอืม
มีลูกด้วยผมทำอยู่ประมาณ10 ปีที่เป็นตำตัวเบ็ดนะ
เวลาเราออกทำการในเล่เนี่ยเติ้นจะสั้นเวลามายังผือแล้วก็ถามมันผือมังเติ้นมายังที่เรามายังได้อะไรมังทำผือบนเรือนะ
ก็พอถึงเวลาก็บางทีถ้าป้าแขกได้คุณบางทีแขกมาลีต้นหมากจะเป็นคนอิสลามเป็นต้นหมาก
อืม อืมอืมอืม
ที่ก็มีการอาสาน
โอ้ให้อาสาบนเรือเนาะ
บางทีอาสานบนเรือขึ้นอาสานก็ขึ้นละมายังบนหลังคานี้หลังคาเรือนี้มายังได้เป็น10
อ๋อ บนหลังคาเนาะอืม
คนอย่ามาได้เป็น10 คนเลย
อ๋อ
รูงถาหลังนั้นทำตรงนั้นไว้สำหรับมายังโดยเฉพาะสาราของผม
อืม อืม
เสร็จแล้วจะมีก๊อกอาบน้ำละหมาดโดยเฉพาะมีน้ำจืดโดยเฉพาะ
พอเข้าเวลาปุ๊บเติ้นยอเรือว่าเติ้นแบบคือตกถึงเวลาแหละต้องมายังเรือไหมรวนเรือ
ถึงเวลามายังเลยแต่ถ้าไปไกลเดี๋ยวไปถ่ายหินแดงถ่ายตังตอนนู้นมันไกลใช้เวลาวิ่งตั้งเป็น10
อืม
ชั่วโมงที่เรือ
สมมติจังหวะเติ้นวิ่งเรือมานี่เข้ามายังดูรีหรืออัสรีมานี่เติ้นขับเรืออยู่นะพอเข้าเวลาแล้วเติ้นทำผือเวลาถึงเวลามายังเติ้นยึดเรือหรือว่าแค่มาขับเทนหรือว่ามายังเลย
ลูกเด็กลูกงองสลับแต่บางทีถ้าลูกงองก็เพิ่งนอนมั้งบางทีสงสารมันคือไม่ปลุกมันก็ทะลุเครื่องไปถึงว่า
อ๋อ อืม
เครื่องติดอยู่นั่นเลยก็มายังที่นั่นทำวางเกียร์เลยก็มายังเรือจะหันไปไหนเดี๋ยวแต่ตั้งนายตรงกิบหลัดก่อน
เอา อืม คือตั้งหน้าไว้ตรงไปก่อนเนาะบนเรือเติ้นชอบให้ลูกน้องหรือว่าเติ้นทำกับข้าวเมนูอะไรให้แขกกินบ้างเลยที่ชอบ
ครับ ถ้าเป็นเค้กมาลีนี่คือแกงกะหรี่หรือว่าแกงโตเมภาษามาลีว่าภาษาบ้านว่าโตเมบางที่เค้กความที่โชว์แกงนี้เป็นแกงพื้นเมืองของมาลี
อ่ะอ๋อตอนนี้ ใช่
มาลีชอบจริงๆบางที่บางคณะผ้าเครื่องมาเองเลยผ้าเครื่องห่อมาเองให้
<laughs> มาเองเนาะ อ่า
เรามาทำแต่ผมจะส่วนมากจะสอนให้ลูกน้องทำให้เป็นทุกคนเครื่องโตแม่คือเครื่องแกงกะหรี่ภาษามาลีว่าแกงโตแม่จะนั่นแหละไอ้นั่นนี่ถ้าได้ปลาสดๆปล
อืม ปลาอะไรเป็นยอดนิยมเวลาใช้เข้าไปชอบสุด
าม่งส่วนมากม่งเอง
หัวมันเนาะใช่ไหมเนาะ
อังจอกินอร่อยกินร้อย
อืม
เพิ่มไก่เจียวไปด้วยอันนี้เมนูเด็ดของมาลีเลยแต่ทำแกงนั้นให้กินร้อยเลยก็พา
อ๋อ แสดงว่าเติ้นอยู่ในเลมาสักพักนี้เลยแหละในเล่นี่เติ้นว่าถ้าว่าที่ให้ข้อคิดกับลูกๆหลานๆนี่เติ้นคิดว่าการเล่นี่มันสอนอะไรเรามึง
ก็ต้องใช้ความพยายามหรือว่าต้องสืบต้องมีทีมงานมาถ้าเป็นวิทยุนี่ต้องฟังต้องสืบไม่รู้เขาได้กันตรงไหน
อืม
มีอะไรตรงไหนขึ้นต้องเช็คข่าวอยู่เรื่อยเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องอยู่กับทีมงานบางทีเรากำลังว่าเราปั้นมึกอยู่นี่ตรงนี้เขาเราตกไม่กินเลย
อืม อืม อืม
เราจะต้องใช้วิทยุหรือโทรศัพท์เช็คข่าวของเพื่อนที่ตรงอื่นว่าเขามีกินบ้างไหมถ้าเราอยู่แบบนั้นก็ถ้านู้นเราลบมาแต่ที่เพื่อนได้มากแต่เราไม่ได้เราว่าไม่มีของแต่จริงมันเป็นเทบางทีมันเป็นลมต้องอ่านในคาดต้องอะไรก็ต้องเช็คข่าวด้วย
อืม
มันไม่แน่เอาแน่นอนไม่ได้ปลาก็เหมือนกัน
อ๋อมันจะสลับไปมามา
มันจะไปมามันอยู่ที่น้ำมันอยู่ที่ลมบางทีฐานี้น้ำมันเสียอยู่เกิดลมนี้มาฐานี้น้ำเสียหรือก็ไม่มีของฐานี้แต่ว่ามันไปมีอยู่อีกฐานนึงอันลีนี่คือต้องเครื่องมือต้องพรมแล้วก็ต้องไล่ยาง
อืม อืม คือต้องปรับตัวไปเลย
กับ
ฝากร้านบาโรตีตอนนี้ขายได้มั้ง
นี่รันบารตีก็ใคร เกือบทุกอย่างมีภาคทั้งกลางวันและกลางคืนช่วงเช้าก็
อืม
พอเริ่มตะวันขึ้นก็เริ่มมีกับข้าวมีแกงมีข้าวแกง
อืม
ข้าวแกงหลายๆแกง แกงตัวแม่นี่ก็มี
อืม
แกงตัวแม่นี่คือประจำเลยจะต้องมีจะเป็นปลาสดๆต้นมาจะเป็นปลาบางทีซื้อแถวแถวแพนี่เลยก็จะเป็นหลายๆแกง แกงไก่แกงเนื้อมีทุกวัน
อืม เปิดตั้งแต่ช่วงไหนถึงที่เท่าไหร่
เปิดตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงบ่ายสามบ่ายสี่
อืม อืมแล้วก็อีกรอบนึงคือกลางคืน
เสร็จเลยก็อีกรอบโตไปกลางคืน
อืม อืม
อีกงานหนึ่งเราของโลก
เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับสัมภาษณ์บังดาริสเจ้าของเรือเพลินทะเลนะครับสถิติปลาเก๋ายักษ์ในรายการตกปลาของบราฟิชิ่งครับก็วันนี้ก็ยาซากัลลอนะครับหากใครมีความคิดเห็นหรือว่าประสบการณ์ยังไงครับสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับหรือว่ามีใครมีอะไรแนะนำให้เราเนี่ยไปสัมภาษณ์ใครเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ก็